ของครัวเรือนมูลค่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนธุรกิจของประชาชน เริ่มสคริปต์สารคดีภาษาไทย ความยาวประมาณ สามพัน คำ ในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจไทยยังคงเผชิญกับแรงกดดันจากหลายปัจจัยทั้งจากภาวะเงินเฟ้อการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลก และผลกระทบจากสถานการณ์โรคระบาดในช่วงที่ผ่านมาหนึ่งในปัญหาที่สร้างความกังวลมากที่สุดต่อประชาชนจำนวนมากคือหนี้ครัวเรือน ที่อยู่ในระดับสูงอย่างต่อเนื่องรัฐบาลไทย ในปัจจุบันได้ประกาศดำเนินโครงการสำคัญเพื่อบรรเทาปัญหานี้ โดยการจัดตั้งโครงการซื้อหนี้เสียในครัวเรือน มูลค่ารวมกว่า สิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ล้านบาท หรือประมาณ สามร้อยเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อช่วยลดภาระทางการเงินของประชาชน และฟื้นฟูความมั่นคงทางเศรษฐกิจในระดับครัวเรือน แนวคิดของโครงการนี้ถือเป็นหนึ่งในมาตรการทางเศรษฐกิจที่มีความน่าสนใจอย่างยิ่ง เพราะรัฐบาลไม่ได้เพียงมุ่งเน้นที่การเยียวยาเฉพาะหน้าแต่ยังตั้งเป้าหมายระยะยาว ในการปรับโครงสร้างหนี้ของประชาชนให้กลับมาอยู่ในระบบการชำระที่สามารถควบคุมได้ การซื้อหนี้เสียในลักษณะนี้หมายถึงการที่รัฐเข้าซื้อหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือหนี้ที่ลูกหนี้ไม่สามารถชำระได้ตามเงื่อนไขเดิมจากสถาบันการเงิน หรือบริษัทบริหารสินทรัพย์เพื่อปรับโครงสร้างใหม่ และเปิดโอกาสให้ลูกหนี้สามารถกลับมาชำระได้ภายใต้เงื่อนไขที่เหมาะสมกว่าเดิม ในปัจจุบันหนี้ครัวเรือนไทยมีมูลค่าสูงกว่า สิบหก ล้านล้านบาท คิดเป็นประมาณร้อยและเก้าสิบเอ็ด ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ ซึ่งถือว่าเป็นสัดส่วนที่สูงที่สุด ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงในปี สอง ปีที่ผ่านมา แต่สั่งสมมาเป็นเวลานานจากโครงสร้างเศรษฐกิจและสังคมไทย ที่พึ่งพาการบริโภคในครัวเรือนเป็นหลักเมื่อประชาชนต้องกู้ยืม เพื่อการใช้จ่ายการศึกษาหรือแม้แต่ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันหนี้สิน จึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตทางเศรษฐกิจของคนไทยจำนวนมาก แต่เมื่อรายได้ไม่เพิ่มขึ้นตามต้นทุนชีวิตที่สูงขึ้นหนี้เหล่านั้นก็กลายเป็นภาระที่ไม่สามารถชำระคืนได้และท้ายที่สุดก็เข้าสู่สถานะหนี้เสีย โครงการซื้อหนี้เสียในครัวเรือนครั้งนี้จึงถูกมองว่าเป็นความพยายามครั้งสำคัญของรัฐบาลในการฟื้นฟูความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจ และช่วยเหลือประชาชนในระดับฐานราก ให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีเสถียรภาพมากขึ้น โดยโครงการนี้จะดำเนินการผ่านสถาบันการเงินของรัฐ เช่นธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร หรือธนาคารอาคารสงเคราะห์ ซึ่งจะเป็นผู้ดำเนินการซื้อหนี้จากบริษัทบริหารสินทรัพย์ หรือสถาบันการเงินที่ถือครองหนี้เสียอยู่เดิม แล้วนำมาปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ให้เหมาะสมกับความสามารถในการชำระของลูกหนี้แต่ละราย การดำเนินงานลักษณะนี้ไม่เพียงช่วยให้ลูกหนี้มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ แต่ยังช่วยให้ระบบการเงินโดยรวมมีความมั่นคงมากขึ้น เพราะหนี้เสียที่ค้างอยู่ในระบบจำนวนมากสามารถถูกจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม รัฐบาลคาดว่าโครงการนี้จะช่วยลดสัดส่วนหนี้เสียในภาคครัวเรือนได้ประมาณร้อยละสิบและจะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างระบบบริหารจัดการหนี้ที่ยั่งยืนในอนาคต ผู้ที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการจะต้องเป็นลูกหนี้ที่มีสถานะเป็นหนี้เสียในระดับครัวเรือน เช่นหนี้บัตรเครดิตหนี้สินเชื่อส่วนบุคคล หรือสินเชื่อรายย่อยที่ไม่มีหลักประกัน โดยจะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติอย่างละเอียด เพื่อให้แน่ใจว่าความช่วยเหลือจะเข้าถึงผู้ที่มีความจำเป็นจริงๆ ลูกหนี้ที่ได้รับคัดเลือก จะได้รับเงื่อนไข การชำระหนี้ที่ผ่อนปรนมากขึ้น เช่นการลดอัตราดอกเบี้ยการขยายระยะเวลาชำระหรือแม้แต่การยกเว้นดอกเบี้ยค้างชำระบางส่วน เพื่อให้สามารถเริ่มต้นชำระหนี้ใหม่ได้อย่างยั่งยืน ในมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์ มาตรการนี้สะท้อนให้เห็นถึงแนวทางใหม่ของนโยบายการคลังของไทย ที่เริ่มให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูเศรษฐกิจ ในระดับประชาชนมากขึ้น เพราะปัญหาหนี้ครัวเรือนเป็นปัญหาที่เชื่อมโยงโดยตรงกับการบริโภคในประเทศ ซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ หากประชาชนมีหนี้สินล้นตัวก็ย่อมส่งผลให้การใช้จ่ายลดลงภาคธุรกิจชะลอตัวและเศรษฐกิจโดยรวมซบเซาตามไปด้วยการลดภาระหนี้ครัวเรือน จึงอาจกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะยาว อย่างไรก็ตาม มาตรการลักษณะนี้ก็มีทั้งเสียงสนับสนุนและเสียงคัดค้านจากหลายฝ่ายฝ่ายสนับสนุนมองว่าเป็นโอกาสที่ดีในการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้าง เพราะหากไม่มีการเข้าไปช่วยเหลือประชาชนจำนวนมากอาจต้องเผชิญกับการถูกยึดทรัพย์สูญเสียที่อยู่อาศัย หรือไม่สามารถกลับเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจได้ในขณะที่ฝ่ายคัดค้านมองว่าการใช้เงินภาษีของประชาชนมาซื้อหนี้เสียอาจไม่ใช่วิธีการที่ยั่งยืนในระยะยาว และอาจสร้างภาระทางการคลังเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะหากไม่มีระบบคัดกรองและติดตามที่เข้มงวด นักวิเคราะห์บางคนเสนอว่ารัฐบาลควรใช้โอกาสนี้ในการปฏิรูประบบการปล่อยสินเชื่อ และการคุ้มครองผู้บริโภคทางการเงินเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดหนี้เสียซ้ำในอนาคต เช่น การให้ความรู้ด้านการเงินแก่ประชาชนตั้งแต่ระดับครอบครัวการส่งเสริมการออม และการสร้างวินัยทางการเงินตั้งแต่เยาว์วัย เพราะหากไม่มีการแก้ไขที่ต้นเหตุการซื้อหนี้เสียเพียงอย่างเดียวอาจช่วยได้เพียงชั่วคราว นอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่องผลกระทบต่อภาคธนาคารและตลาดสินเชื่อโดยบางฝ่ายเกรงว่า หากรัฐเข้ามาซื้อหนี้เสียในราคาที่สูงเกินไปอาจทำให้สถาบันการเงินไม่พยายามบริหารจัดการความเสี่ยงด้วยตนเอง และอาจเกิดปัญหา moral hazard หรือพฤติกรรมที่คาดหวังการช่วยเหลือจากรัฐในอนาคตแต่ในอีกมุมหนึ่ง หากการดำเนินการอยู่บนพื้นฐานของหลักเกณฑ์ที่โปร่งใส และตรวจสอบได้ก็จะช่วยให้ระบบการเงินของประเทศแข็งแกร่งขึ้นในระยะยาว ในแง่ของผลประโยชน์ทางสังคม มาตรการนี้ยังช่วยลดแรงกดดันทางจิตใจของประชาชนจำนวนมากที่ต้องเผชิญกับปัญหาหนี้สิน ซึ่งในหลายกรณีส่งผลต่อคุณภาพชีวิตความสัมพันธ์ในครอบครัวและสุขภาพจิตการได้โอกาสเริ่มต้นใหม่ ภายใต้ระบบที่ชัดเจนและเป็นธรรม ถือเป็นการสร้างความหวังให้กับผู้ที่เคยสูญเสียความมั่นใจในชีวิตทางเศรษฐกิจของตนเอง รัฐบาลไทยได้ยืนยันว่าการดำเนินโครงการนี้จะมีความโปร่งใส และตรวจสอบได้ โดยมีการจัดตั้งคณะกรรมการกำกับดูแลที่ประกอบด้วยผู้แทนจากกระทรวงการคลังธนาคารแห่งประเทศไทย และหน่วยงานอิสระเพื่อกำกับการดำเนินงานทุกขั้นตอน รวมถึงการเปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณะในทุกระยะเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนว่าทุกบาททุกสตางค์ของงบประมาณจะถูกใช้เพื่อประโยชน์ของประเทศอย่างแท้จริง ในระยะยาวโครงการซื้อหนี้เสียในครัวเรือนนี้ยังอาจเป็นต้นแบบให้กับมาตรการอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการหนี้สาธารณะหรือการพัฒนาโครงสร้างการเงินของประเทศ เพราะเป็นการบูรณาการระหว่างนโยบายเศรษฐกิจมหภาคกับความเป็นอยู่ของประชาชนในระดับปัจเจก การสร้างสมดุลระหว่างความมั่นคงของระบบการเงิน และความยั่งยืนของชีวิตประชาชนคือเป้าหมายสูงสุดที่รัฐบาลพยายามจะบรรลุ แม้ว่ามาตรการนี้จะยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นแต่ผลสะท้อนจากสังคมส่วนใหญ่เป็นไปในทิศทางบวกหลายคนมองว่าอย่างน้อยที่สุด รัฐบาลได้แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจจริงในการแก้ปัญหาที่ฝังรากลึกมานาน ในขณะเดียวกันก็มีผู้เชี่ยวชาญเสนอให้ติดตามผลในระยะกลางและระยะยาวอย่างต่อเนื่อง เพื่อประเมินว่าโครงการนี้สามารถลดหนี้ครัวเรือนได้จริงหรือไม่และประชาชน ที่ได้รับประโยชน์สามารถกลับมามีศักยภาพทางเศรษฐกิจได้เพียงใด สิ่งที่น่าสนใจคือโครงการนี้ยังอาจส่งผลดีต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติ เพราะสะท้อนให้เห็นถึงเสถียรภาพทางการบริหารจัดการเศรษฐกิจของรัฐบาลไทย ในช่วงเวลาที่หลายประเทศกำลังเผชิญกับปัญหาหนี้สินของภาคประชาชน เช่นเดียวกัน การจัดการปัญหานี้อย่างมีระบบและโปร่งใส จึงอาจช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของประเทศไทย ในสายตานานาชาติ และส่งเสริมให้เกิดการลงทุนเพิ่มขึ้นในอนาคต เมื่อมองไปข้างหน้า โครงการนี้อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของนโยบายการเงินไทย ที่เน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนในการสร้างระบบเศรษฐกิจที่ยั่งยืนมากขึ้น เพราะในท้ายที่สุด เศรษฐกิจของประเทศจะเติบโตได้อย่างมั่นคงก็ต่อเมื่อประชาชน มีความมั่นคงทางการเงิน ในชีวิตประจำวันการช่วยให้ประชาชนพ้นจากวงจรหนี้สิน จึงไม่ใช่เพียงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่คือการลงทุนเพื่ออนาคตของประเทศ ในแง่ของผลลัพธ์ทางจิตวิทยาและสังคม การดำเนินโครงการลักษณะนี้ยังช่วยสร้างความรู้สึกเชื่อมั่นระหว่างรัฐกับประชาชน เพราะเมื่อประชาชนเห็นว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ของพวกเขาความร่วมมือในด้านอื่น ๆ ของสังคมก็จะเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาประเทศในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการศึกษาหรือสาธารณสุข แม้จะยังมีความท้าทายอีกมากในอนาคตแต่การเริ่มต้นก้าวแรกในวันนี้ถือเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก หากโครงการสามารถดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพโปร่งใส และตอบโจทย์ความต้องการของประชาชน ได้จริงก็อาจเป็นต้นแบบของการปฏิรูประบบเศรษฐกิจไทย ในศตวรรษใหม่ ที่เน้นความยั่งยืนความเท่าเทียม และความมั่นคงร่วมกันของทุกภาคส่วน ท้ายที่สุดโครงการซื้อหนี้เสียในครัวเรือนมูลค่า สิบ ศูนย์ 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 ล้านบาทของรัฐบาลไทยในครั้งนี้อาจไม่ได้เป็นเพียงมาตรการทางเศรษฐกิจธรรมดาแต่คือเครื่องมือสำคัญในการฟื้นฟูศรัทธาและความหวังของประชาชนในระบบเศรษฐกิจไทย เป็นการส่งสัญญาณว่าทุกคนยังมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งภายใต้สังคมที่ไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ของเศรษฐกิจไทย ที่อาจจะไม่ใช่การแก้ปัญหาทั้งหมด ในทันทีแต่เป็นก้าวแรกที่มั่นคง และมีความหมายที่สุด ในเส้นทางของการสร้างสังคมที่แข็งแรงเป็นธรรม และยั่งยืนสำหรับทุกคน จบสคริปต์ ต้องการให้ผมทำคำบรรยายเสียง Voice over Narration สำหรับใช้ตัดต่อวิดีโอสารคดีนี้ด้วยไหมครับ เช่นเว้นจังหวะบรรยาย คำเน้นเสียง หรือเสียงประกอบที่เหมาะกับแต่ละช่วง